แต่ที่จริง ลูกรู้อยู่แล้วว่าพ่อแท้ๆของเขาเป็นใคร ใครเป็นไอ้พวกสวมรอย คุณพรากลูกไปจากผมนานแล้วนะลุง มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องปกป้องความสุขของลูก
ไปเทพ ไปเทพ นี่มันหมายความว่ายังไง
ฉันเป็นคนพาหนูวิไปตรวจเอง ฉันยืนยันได้ว่าหนูวิท้องจริง
เพราะฉะนั้น ปานเทพจะต้องรับผิดชอบ ถ้าคุณไม่จัดงานแต่งงานให้ปานเทพกับหนุย ผมจะเป็นคนจัดเอง ผมจะไม่ยอมให้คุณพากพ่อไปจากหลานผม เหมือนอย่างที่คุณพากลูกไปจากผม ไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คนอย่างคุณน่ะเหรอจะจัดงานแต่งงานให้ลูก ฉันว่ามันไม่เหมาะมั้ง
ทำไม ถึงยังไงชูนามก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อของปานเทพทำไมจะจัดงานแต่งให้ลูกไม่ได้
ก็เพราะว่าคนในสังคมนี้เขารู้ว่าฉันเป็นแม่ของปานเทพอะสิ ฉันเป็นเจ้าของบริษัท พี แอนด์ เอส ที Airline แล้วก็ สามีของฉัน พลเรือโทวาสุเทพนาทีพิทักษ์ คนในสังคมนี้เขารู้ว่าเป็นพ่อของปานเทพไง และถ้าคุณบอกว่าคุณรักลูกจริง คุณคงไม่อยากให้คนในสังคมนี้เขารู้หรอกมั้ย ว่าเด็กนักเรียนนอก อนาคตไกล มีพ่อ เพิ่งออกมาจากคุก
แต่ผมว่า ถ้าคุณให้ผมจัดงานแต่งงานให้กับลูกจริง คนที่เสีย ไม่ใช่ปานเทพ แต่เป็นคุณ คุณลองคิดดูนะ ปานลุงผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ยอมจัดงานแต่งงานให้กับลูกชาย ทั้งๆ ทที่ลูกสะใภ้กำลังท้อง เพราะเหตุผล ผู้หญิงไม่เหมาะสม แล้วให้พ่อที่เพิ่งออกมาจากคุก ไปกู้เงินเข้ามา มาจัดงานแต่งงานให้กับลูกชาย ถ้าคนอื่นเขารู้เข้า ว่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่อง เจ้าของ พี แอนด์ เอส ที Airline ไม่สนใจ แล้วมันจะนับภาษาอะไร กับชีวิตผู้โดยสารคนอื่น
ถ้า พี แอนด์ เอส ที จะต้องสูญเสีย คนที่เสียหาย ไม่ใช่ปานรุ้ง แต่เป็นปานเทพนะ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าหลังจากที่คุณไม่อยู่ รุ้งกับลูก ไม่มีอะไรเหลือ แม้กระทั่งที่นอน รุ้งต้องเริ่มต้นจากศูนย์ จนกระทั่งเป็น พี แอนด์ เอส ที Airline รุ้งไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่รุ้งทำเพื่อลูก ถ้าหากว่าคุณ เป็นคนที่รักลูกเหมือนอย่างที่ปากพูด ก็จงรักษา สิ่งที่เป็นของเขา อย่าคิดทำลาย เหมือนที่ผ่านมา
เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควัน บางเบา